สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ TFR Diary ครับ กลับมาแล้ว หลังจากที่ ไม่ได้ทำคลิปไปประมาณ หลายเดือนนะครับ อย่างที่บอกครับทำคลิปตามอารมณ์แล้วก็ คือถ้ารถมันไม่มีอะไรให้ทำอ่ะ ก็จะไม่ได้ทำคลิปเนาะแต่ทีนี้วันนี้ ผมจะ ได้โอกาสสักทีนะครับ ผมจะมาเปลี่ยนตัว ยางกระดุมตัวนี้ ตรงที่เป็นกระจกของ แคปหลังนะครับ นี่ยางกระดุมมันจะใช้อยู่ข้างละ3ตัว นะฮะ ซึ่งผมเองก็ไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนไม่รู้ด้วยซ้ำว่า แม่งต้องเปลี่ยนยังไงวะ นะครับแต่ว่าเราเบิกของมาแล้วนะครับ เราเบิกของมาแล้วนี่ ปึ๊บ นี่นะครับ เบิกมาแล้ว ก็เบิกมานานแล้วล่ะว่าจะเปลี่ยนแล้วก็ลืมไปเลยว่ามีนะครับจน เอารถมาใช้ที่ระยองนะครับตอนแรกเราอยู่เชียงใหม่เนาะ แล้วก็เอารถมาใช้ที่ระยอง แล้วเมื่อวานน่ะเรา ล้างทำความสะอาดรถเปิดลิ้นชักหน้ารถเจอไอ้นี่อยู่ นะครับก็เลยคิดว่าโอเค งั้นช่วงนี้มันหยุดปีใหม่นะครับก็เดี๋ยว มาลองเปลี่ยนกันเลยดีกว่านะครับ อุปกรณ์ก็น่าจะใช้แค่ไขควงตัวเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยว ไปดูสภาพก่อน นี่คือสภาพ ตัวกระดุมเหมือนว่าตัวนี้ ก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับตัวนี้ คือของผมอ่ะมันแทบจะไม่เหลือเหลือความเป็นยางแล้วอ่ะเนี่ยดูดิ คือมัน ไม่เหลือแล้วอ่ะ เนี่ยนะครับ โฟกัสหรือเปล่า นี่ประมาณนี้แหละนะครับ คือมันไม่เหลือความเป็นยางแล้วอะ ทั้งสองข้างเลยข้างนู้นด้วย นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองถอดกันดูแล้วเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้นะครับ มาครับมาลอง ถอดยางกระดุมนะครับ3 เม็ดนี้ ดูซิว่า มันต้องถอดยังไงใส่ยังไงนะครับ ของผม ตอนนี้มัน เหลือแค่นี้ฮะ มันเหลือแค่นี้จริงๆ เดี๋ยว มันไม่มียางเลยอะครับมันมีแค่น็อตกับตัว กระดุม นี่ ไม่โฟกัสเอก ชุบ เนี่ยประมาณเนี้ย นะครับของผมมันเหลือประมาณนี้ ซึ่ง ไอตัวที่ เราสั่งมานะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือตัวกระดุมใช่ไหมแล้วก็มียางนี่อันนึง แล้วก็มีอันนี้อีกอันนึง ประกบกันอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ถึงจะเป็นตัวน็อต เนี่ยใส่เข้าไป เป็นลักษณะนี้ มันไม่โฟกัสอะทำไงดีปิดหน้า มันไม่โฟกัสอะเนี่ยประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่ามันจะมีอย่างนี้แล้วกันเนาะแต่ทีนี้เนี่ยตอนใส่อะ ใส่ยังไงก่อน เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้คือ รูแรกเลย ที่ขันน็อตออกมานะครับมันก็จะมีตัวยึดมันตัวนี้นะครับ เนาะแล้วก็ ไอตัวกระดุมกับยาง ชิ้นแรกตัวนี้อาจจะต้องใส่แบบนี้ นะครับแล้วก็ยางอีกอันนึงอาจจะต้องใส่จากด้านในนะครับ ซึ่งคงต้องถอดไอตัวบานพับนั้นด้วยเนาะ เดี๋ยวเราลองถอดตัวบานพับนั้นดูนะฮะ นี่ถอดบานพับมาแล้วนะครับ มันก็จะมีน็อตเกลียวปล่อย2ตัวที่มันยึดกับตัวถังอะแล้วก็ตัวนี้มันก็จะหันเข้า ในส่วนกระจกนะครับเดี๋ยวเรามาลองใส่กันดู ยางอันแรกนะครับ เอาฝั่งเรียบ ใส่เข้าไป อย่างนี้ แล้วก็ มันก็จะได้เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้ เนาะอันนี้คือยางเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปใส่รถตรงนี้เป็นน็อตเกลียวปล่อย2ตัวนะครับ พอใส่เข้าไปมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอันเนี้ยเหมือนมันต้องคลายตัวนี้ออกด้วยนะครับแล้วก็ขยับกระจก ให้มันลง ให้มันได้รูอ่ะ ให้มันตรงนะครับแล้วค่อยใส่ตัวเม็ดกระดุมนะครับ เดี๋ยวเราลอง ไม่เหลือยางอีกแล้วอ่ะมันมีแค่นี้ไม่มียางเลยนะครับ โอเคนี่ตัวข้างล่างครับตัวต่อไปเดี๋ยวเราค่อยๆไล่เปลี่ยนไป ทีละตัวเลยดีกว่าระวังกระจกหล่นด้วย ค่อยๆเปลี่ยนทีละตัวอย่าเพิ่ง ไปถอดพร้อมกันทั้งหมดอ่ะนะครับ ไปครับ นี่ ใส่ยางเข้าไปละนะครับแล้วก็ เดี๋ยวชุดนี้นะครับ เสร็จเป็นหนึ่งบานครับ <coughs> ทุลักทุเลมาก เพราะว่าผมเองก็ ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับ ก็ดำน้ำเอา นี่ หูช้างหนึ่งบาหนึ่งข้างเนี่ย มันใช้ทั้งหมด ยางกระดุมเนี่ย3ตัวนะครับ ซึ่งในเซตของมันเนี่ย ก็จะมี ตัวกระดุม เม็ดกระดุมนะครับ แล้วก็ ตัวที่เป็นยาง2ชิ้น แล้วก็น็อตนะครับ มันจะมีน็อตมาให้เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ ดูเหงื่อผมดิ โอ้โห <coughs> กินน้ำแป๊บนึง <coughs> นี่นะครับ 3 เม็ดนะครับ ที่เปลี่ยนไปใหม่ นะครับ เราไปดูข้างในฮะ <coughs> นี่เห็นไหม เมื่อกี้มันไม่มียางเลยนะ อันนี้เราก็ ใส่ยางเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ย อยู่ไหนวะ นี่นะครับ มันอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ คือ ไอ้3จุดเนี้ยนะครับ ไอ้เนี่ยมันคือเป็นจุดที่เป็น บานพับนะครับ2อัน ซึ่ง จากที่ลองเปลี่ยนเมื่อกี้ จุดเนี้ยที่เป็นบานพับเนี่ย เราจะต้องถอด ตัวบานพับนี่ออกมาด้วยนะครับ ก็จะมีน็อตเกลียวปล่อย นะครับ มีน็อตเกลียวปล่อยตรงเนี้ย2ตัว นะครับ แล้วก็น็อตตัวนี้ที่เป็นของ ตัวยางกระดุม เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแฟลชเปิดแฟลชดีกว่าเนาะ นี่นะครับ เราถอดออกมาเลยเพื่อที่จะใส่ยางชิ้นข้างในนี้นะครับ พอใส่ยางชิ้นข้างในนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เอาเนี้ยกลับเข้ามาใส่ แล้วก็กลับ มาใส่ยางกระดุมชิ้นนอกตัวนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่ง ถ้าเราพอเราใส่แล้วแล้วเราขันแน่นเลยอะนะครับ พอเราไปใส่ตัวต่อไปตัวเนี้ยมันจะขันยากละ เพราะฉะนั้นพอใส่ตัวแรก จะอันไหนก่อนก็ได้เนาะที่เป็นบานพับอะนะครับ พยายาม ใส่แค่ให้ตรงเนี้ยมันอยู่ นะครับ แล้วพอมาใส่อีกตัวหนึ่งเราก็ค่อยขยับเลื่อนกระจกให้รูมันตรง นะฮะ แล้วก็ตัวเนี้ยให้ใส่เป็นตัวสุดท้าย เวลาใส่ก็คือถ้าเราเปิด แล้วก็ขันน็อตอ่ะมันจะไม่ได้ มันจะติดไอ้ตัวนี้ คุณต้องปิดก่อน นะครับ แล้วก็ขันคลายน็อตตัวนี้ออก คลายน็อตตัวนี้ออกปุ๊บ ดึงเม็ดกระดุมอะไรออกเสร็จปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยมันจะพับออกมา เราก็ใส่ยางตัวใน แล้วก็กดอันเนี้ยกลับเข้าไปให้ตรงรู ก็ใส่ตัวเม็ดกระดุมนอกร้อยน็อต นะครับ ขยับขยับกระจกให้มันได้มุมเสร็จปุ๊บก็ยึดแน่นเลย 3ตัว นะครับ ยึดแน่นเลย 3ตัว ค่อนข้างทุลักทุเล แต่ว่าเวลาเปิดปิดก็รู้สึก แน่น เสียงมันแน่นขึ้นอ่ะ คือก่อนหน้านี้ที่มันไม่มียางใช่ไหมเวลาเปิดปุ๊บตัวกระจกอ่ะมันก็จะไปสีกับ ไอตัวแกนข้างใน มันก็จะก้อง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 คือแม่งกูกลัวแตกมากอ่ะ นะครับ แล้วก็เวลาวิ่งอ่ะ เวลาเราใช้งานรถอ่ะ เปิดวิทยุดังๆไอ้กระจกเนี่ยมันจะกระพือ นะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่ามันยังกระพืออยู่ไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่มียางเลย มันก็คือเหมือนกับ ไอตัวแกนเหล็กอ่ะ มันสีกับกระจกโดยตรงนะฮะ อ่ะโอเค หนึ่งข้างผ่านไป ทุลักทุเลมาก เดี๋ยวไปต่ออีกข้างหนึ่งครับ มาครับ เมื่อกี้เราเปลี่ยนข้างซ้ายไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนข้างขวาต่อครับ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวบนนี้ก่อน ตามด้วยตัวล่างนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัว ที่เป็นตัวล็อกนะครับ เดี๋ยวย้ายมุมมาดูด้านในกันบ้างแล้วกันนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายยังไงให้มัน ครอบคลุมเนาะ เอางี้ดีกว่า อันนี้น่าจะมุมนี้น่าจะโอเคกว่า ผมก็จะขัน ตัวนี้ก่อนนะครับ เนี่ยครับ มันไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือเหี้ยอะไรเลยฮะ ขออภัยนะครับ เนี่ยครับ ไม่มียางเหลือเลยนะครับ แล้วก็ น็อตเกลียวปล่อย2ตัวนะครับ จากนี้ น็อตเกลียวปล่อย2ตัวนะครับขันออกเลย พอถอดออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็จะเอา ยางใส่เข้าไปก่อนนะครับ นี่ นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มืดด้วยใส่ไปก่อนนะครับ ก็ยึดน็อตเกลียวปล่อยนะครับ2ตัว แล้วก็พอยึดน็อตเกลียวปล่อยเสร็จอ่ะก็ลองไปดูข้างนอกว่ารูมันตรงไหม นะครับ เพราะบางทีถ้ามันเหลื่อมกันนะไอตัวยางอ่ะมันจะไม่เข้าล็อกนะครับ มันจะไม่เข้าล็อกแล้วมันจะปิ้นเนาะ ยังไม่ต้องแน่นนะครับยังไม่ต้องแน่น แค่พอให้มันแบบ ยึดกระจกไว้อะนะครับ ต่อไปเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ว่าตอนนี้ของรถผมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันไม่มียางอยู่เลยเนี่ยดูดิ เวลาเปิดอ่ะมันก็จะสีกันอ่ะนะครับ มันจะสีกันอ่ะมันฝัง เนี่ยมัน โอ้โหกลัวแตกชิบหาย นะครับ มา อันนี้ผมก็จะล็อกตัวนี้ไว้ก่อนนะครับดันล็อกเข้าไปแล้วก็ถอดน็อตตัวนี้นะครับ ปึ๊บ ไอ้เม็ดกระดุมข้างนอกมันก็จะหลุดออกมานะครับ แล้วไอ้ตัวเนี้ย มันจะพับออกมาได้เลยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยมันจะพับออกมาได้เลย พอมันพับออกมาปุ๊บเราก็ใส่ยางเข้าไปเลยครับ ใส่ยางเข้าไปเลย นะครับ ใส่ยางเข้าไปเสร็จปุ๊บพับกลับครับ พับกลับ แต่ทีเนี้ยพอพับกลับปุ๊บ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่ตรงรูกระจกละนะครับ ไม่ตรงรูกระจก เห็นไหม เราจะทำไงให้มันตรงรูกระจกก็คือ ง้างตัวนี้ออกมานะครับ ง้างตัวนี้ออกมา คือขยับมันนะครับ ขยับมัน เนี่ย คือเมื่อกี้มัน ถ้ามันล็อกแล้วมันรูมันจะไม่ตรงใช่ไหม รูมันจะไม่ตรงใช่ไหมเราขยับนี่ออกมาปุ๊บ เรายึกยักมันนิดนึงยกไอเนี่ยเข้าหา เนี่ยเห็นไหม มันจะได้อย่างนี้ พอมันได้อย่างนี้ปุ๊บผมก็ดูที่ ตัวเม็ดกระดุมนะครับ เม็ดกระดุมอ่ะ มันจะมีบ่าอยู่นิดนึงเห็นไหมอย่างเงี้ย นะครับก็ไปดูข้างนอก ตอนใส่อ่ะดูด้วยว่าบ่ามัน อยู่แนวไหนอย่างเนี้ยบ่ามันเป็นแนวนอนอย่างนี้เพราะฉะนั้น ไอ้เม็ดกระดุมอ่ะมันก็จะต้องใส่แนวนี้ครับ ใส่แนวนี้ใส่เข้าไป แล้วก็ไปยึดน็อตข้างในนะฮะ ผมจะ เอานิ้วกดไว้ นะครับ นี่ พอนิ้วกดไว้เสร็จปุ๊บก็ ไอ้ตัวนี้อย่าเพิ่งไปล็อกมันนะ ให้มันขยับได้อย่างนี้ก่อนเนาะใส่น็อตเข้าไป นะครับ ยึดเลย นะครับ ยึดเลยยังไม่ต้องแน่นมาก แค่พอให้มันแบบ เหมือนกำลังจะแน่นนะครับแล้วก็ ขยับกระจก นิดนึงดูว่า มันเข้าล็อกเข้าบ่าไหมนะครับดูว่ามันเข้าล็อกเข้าบ่าไหมหลังจากนั้น ก็ไปดูข้างนอกนะครับว่า เส้นขอบอะไรเงี้ยมันตรงไหมเนาะ ดูว่ามันมีปิ้นไหมถ้าปิ้น เราก็คลายออกนิดนึง คลายออกนิดนึงขยับ คือที่มันปิ้นอ่ะเพราะมันขี่กันอยู่นะครับ นี่ผมก็จะลองไปปุ๊บ แค่พอตึงๆเนาะเสร็จแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยมันยังไม่แน่นใช่ไหม ผมก็ล็อกนี่เลย ปุ๊บ แล้วผมก็ขัน ตัวนี้เข้าเลย ปึ๊บ ไล่เลยครับ พอมันเริ่มตึงๆมือ ก็หยุดได้แล้วนะครับก็หยุดได้แล้วก็ลอง เปิดดู เสียงคนละเสียงเลยนะครับเสียงคนละเสียงเลย นะครับ ก็ไล่เช็คความแน่น แต่ละตัวอีกทีหนึ่งเนาะ ครับ เดี๋ยวนี้ผมขอแก้นี้นิดนึง โอเค โอเค นะครับ นั่น เสียงคนละเสียงกับเมื่อกี้เลยเห็นไหม คือตัวกระจกกับตัวยางเนี่ยมันจะมีการขยับให้ตัวกันได้อยู่แล้วเพราะว่า ไอการพับออกไปเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันใช้ความยืดหยุ่นของไอตัวเนี้ย เป็นเหมือนบานพับซึ่ง มันไม่ได้มีอะไรเลยครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมาดูใกล้ๆเนี่ย ถ้าเวลาผมดันกระจกออกไปอ่ะ เห็นไหม เนี่ยมันแค่นี้เองครับ เนี่ย มันจะยืดหยุ่นแค่นี้เองครับ นะครับ เนี่ย ตัวนี้มันก็ ดันล็อกแค่นี้เอง นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมมียางละ นะครับ ไม่เหมือนเมื่อกี้เลยเมื่อกี้ไม่มียางเลยนะครับไม่มียางเลย เนาะ อ่ะ โอเคครับ วันนี้ TFR Diary ครับ โอ้ยปวดขา ก็เปลี่ยนตัวยางกระดุม กระจกหูช้างนะครับของ TFR ที่เป็น ตัวแคปนะครับมันก็จะมีแค่เฉพาะตัวแคปเท่านั้นนะ ตัวที่เป็น4ประตู ตัวที่เป็น วากอนตัวที่เป็นหัวเดี่ยวจะไม่มีตัวนี้นะครับ1คันก็จะใช้อยู่6อัน เนาะ ผมจำไม่ได้แล้วว่า ตอนนั้นน่ะเบิกมาเท่าไหร่เพราะว่า เพราะว่าขนาดว่า เบิกมาแล้วอ่ะผมยังลืมเลยอ่ะว่าเก็บไว้ในรถอ่ะนะครับ เอาเป็นว่า ลองดูรถของตัวเองแล้วกันที่เป็นตัวแคปเนาะ ก็ลองดูว่ามันสมควรที่จะเปลี่ยนไหม นะครับมียางไหมหรือ จริงๆนะผมว่าถ้าสมมุติ แบบประหยัดหน่อยเนาะ แบบประหยัดหน่อยแต่ถามว่ามันเหมาะสมมันดีที่สุดไหมมันก็ไม่ก็คือ ยางในรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ ตัดใส่ ก็พอจะได้อยู่นะครับก็พอจะได้อยู่แต่ก็ไม่ได้ว่าสมควร มันที่สมควรก็คือต้องเบิกแบบนี้ไปเลยนะครับ6อันคุ้มกว่าเนาะโอเคครับ ก็ TFR Diary วันนี้ครับไม่มีอะไรแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วก็ สวัสดีปีใหม่ 2567 ด้วยนะครับสวัสดีทุกๆคนด้วย ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ